โอ้ ของแท้ตัวนี้
วันนี้ทุกคนก็คง ลุ้นกันนะครับว่า Account เราจะมาหรือเปล่าใช่ไหม FC เรามาลุ้นกัน ว่า Account ลุงจะมาไหม <laughs> มาปุ๊บ เล่นเลยครับผมลุ้นกันลุ้นกันโคตรตื่นเต้นน่ะ ดูสิวันแรกเลยนะเนี่ย ที่ทำการ มาเล่น Server Riot นะครับผมโอ้โห ตื่นเต้นไม่รู้ข้อมูลมาปะเนี่ยต้องมาดิ ล็อกอินได้ขนาดนี้แล้วต้องมานะ เรามาดูกันว่าข้อมูลจะมาไหม เย่อะไรเนี่ย โอ้เริ่มแรกก็บอกเลยนะว่ามันก็จะมีให้เราคลิกนะก็ อะไรเนี่ยแข่งขันเพื่อชัยชนะใช่เคารพเพื่อนร่วมทีมใช่ปกป้องตนเองใช่ ไว้ใจตนเองใช่ ตกลงไม่ได้อ่ะใช่หมดเนี่ยนี่อ๋อ RP มานะลุงจำได้ว่า RP เดิมเท่านี้แล้วก็ Blue Essence ก็มาตอนนี้ชื่อลุงมาครบเลยทุกอย่างครบหมด แล้วก็ เลเวลอะไรก็น่าจะมานะประวัติการเล่นล่าสุดลุงเล่นเมื่อวานนี้ลุงเล่นนะแต่ดูเหมือนประวัติการเล่นจะไม่มา แล้วก็สถิติก็คง ไม่มีนะ <laughs> นี่ดูมาโอ้นี่กำลังดาวน์โหลดอยู่นี่ กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับผม นี่อะไรเนี่ยโอเค เพื่อนโอเค เพื่อนยังไม่มานะ ก็คงเป็นปัญหา ของทุกคน อ๋อนี่มันก็มีบอกนะ UN การโอนย้าย โอเคกำลังมีปัญหาอยู่นะ แล้วก็ราคาไอเทมก็มีปัญหาโหมดสร้างห้องและโหมดฝึกก็มีปัญหานะ สถานะการโอนย้ายก็อาจจะมีปัญหาอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรสิ่งที่ ลุงอยากรู้มากที่สุดก็คือ skin มาครบไหม โอเคแชมเปี้ยนลุงน่าจะมีแชมเปี้ยนหมดนะ น่าจะมาครบแหละ ดู skin จำได้ว่า800 กว่านะของลุงอ่ะ เนี่ย skin หมดเนี่ย skin ล่าสุดของลุงก็จะเป็นตัวเนี้ย skin ลุงมาครบหมดเลยนะ FC อีโมลุงก็น่าจะมาครบ รูนเวทก็ น่าจะมาหมดนะ น่าจะมาครบอะคูมาลุง วอร์ด ของสะสมบัติอยู่สมบัติเขาบอกบางคนได้สมบัติเพิ่ม
What a joker.
แต่ของลุงสมบัติ ไม่เพิ่มนะสมบัติไม่สมบัติเท่าเดิม ก็ถือว่าการโอนย้ายสำเร็จสมบูรณ์แบบนะสำหรับไอดีลุงนะก็ประมาณนี้แหละสมบัติเห็นเขาบอกว่าพอเราย้ายมาอยู่ Riot ใช่ไหมการสุ่ม skin นะจากเดิมที่เราอยู่ Garena เราจะสุ่มไม่สามารถสุ่ม skin ได้พวก skin ที่เป็นระดับแพทริกนะ skin ทองได้ แต่พอเราย้ายมาอยู่ Riot แล้วอ่ะเราสามารถสุ่ม skin ทอง skin ที่เป็นระดับ skin ทองหรือ skin ที่เป็นแบบ skin ที่เป็นเพชรสีม่วงได้ ลองดูแล้วกันนะ FC โอเคเรามาลุ้นกันลุงเปิดเลยดูซิว่าจะสุ่มได้ skin ทองปะลุ้นกัน FC ลุยเลยไปทีเดียวเลย10กล่องปึ้ง โอ้ ใน10ชิ้นส่วนว่ะชิ้นที่1ก็เกลือไปครับ2ก็เกลือ3ก็ epic 4ก็ epic 5ก็เกลือ6เกลือ7 epic 8โอเค legacy 9 epic โอ้ เกลือว่ะ FC เฮ้ย rate drop มัน โอ้โหลูกสุดท้ายได้ legendary แต่เป็นชิ้นส่วนนะ โอเคธรรมดา ธรรมดาครับลุ้นกัน FC ดูซิว่าลุงจะสุ่มได้ skin ทองไหม ลุย skin แพทริกอะ skin ทองอะมาดิ มาหน่อยเถอะ ได้ skin legacy อะ อะไรครับนี่เอาไหม ลุ้นกัน FC ว่าลุงจะได้ skin ทองไหม ลุย ทำไมคนอื่นเขาได้ skin ทองไหมเราไม่ได้เนี่ย ลุยได้กล่องว่ะ โอ้ได้ skin เกลือ ไปเนี่ยมา มาลุ้นกัน FC skin ทอง skin ทองต้องออกแล้วจังหวะนี้ skin ทอง เอ้ยได้100 Orange Essence กับ โอ้ skin เกลือ Riot rate drop ยากเหมือนกันนะครับ FC มา skin อันสุดท้ายแล้วดูซิจะได้อะไร skin ทองไม่ออกใครบอกว่าออกง่ายวันนี้ กินทองหน่อยสิโอ้โห ไม่ทองนะ สรุปก็คือ โอกาส drop ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะดี นะครับผมก็หายสงสัยไปแล้วกันนะ ตอนนึกว่าจะ drop skin ทองมันก็โอกาสที่จะ drop skin ทอง หรือ skin ระดับเพชรทิกได้นะก็คือ คงยากเหมือนเดิมอะยากมากอะโอเคนะครับแล้ว ไว้เจอกันใหม่ แค่ลุงมาเช็คเฉยๆว่าการอัปเดตมันสมบูรณ์แบบลุงนะไม่ติดปัญหาอะไร ก็ไว้เจอกันบาย
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้